นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับสเปค และรายละเอียดต่างๆของรถ Suzuki Swift 2018 กันนะครับ เริ่มต้นกันที่ภายนอกก่อนนะครับ Suzuki Swift 2018 มาพร้อมกับความโดดเด่น ความโฉบเฉี่ยวมีเอกลักษณ์ ให้อารมณ์สปอร์ตด้วยการออกแบบบนแพลตฟอร์มใหม่อย่าง High Deck ซึ่งจุดเด่นจะมีหลายๆจุดดังนี้ การออกแบบกระจังหน้า ตกแต่งด้วยการตัดด้วยเส้นสีแดง ทำให้มีเอกลักษณ์ที่แตกต่าง ไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์ พร้อมกับ Daytime Running Lights หรือ DRL เพิ่มความหล่อและความมั่นใจในการขับขี่ ด้วยล้ออลูมิเนียมอลลอยขนาด 16 นิ้ว โดดเด่นและแตกต่างด้วยมือจับประตูด้านหลังที่เรียบเนียนไปกับตัวรถ อีกทั้งไฟหลัง LED ที่มีการออกแบบใหม่อีกด้วย การออกแบบภายใน Suzuki Swift 2018 เมื่อเข้าไปภายในของรถ Suzuki Swift จะพบกับการออกแบบและอุปกรณ์เพิ่มความสะดวกสบาย ให้อารมณ์แบบสปอร์ต ไม่ว่าจะเป็น คอนโซลกลางด้านหน้า ถูกปรับเพื่อความสะดวกสบายต่อผู้ขับขี่ มาตรวัดสไตล์สปอร์ต ตัดด้วยเส้นสีแดง พร้อมหน้าจอแสดงผล LCD พวงมาลัยทรงแบบใหม่ พร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ ฐานเกียร์หุ้มหนัง เบาะนั่งถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายต่อการเดินทาง และยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ที่ง่ายต่อการใช้งานบนจอ LCD เทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Swift 2018 Suzuki Swift 2018 ยังพร้อมด้วยอุปกรณ์ และเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ ได้แก่ 1. ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง ได้แก่คู่หน้า ด้านข้าง และม่านข้าง 2. ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว 3. ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน 4. ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี 5. ระบบกุญแจนิรภัย 6. ระบบเบรก ABS ทับ EBD เครื่องยนต์ Suzuki Swift 2018 สำหรับพลังขับเคลื่อนจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ รหัส K12M ที่มาพร้อมเทคโนโลยี ซึ่งช่วยให้มีอัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีขึ้น มากกว่า 23 กิโลต่อลิตร ด้วยการใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตร กำลัง 83 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 108 นิวตัน ที่ 4,400 รอบต่อนาที เชื่อมต่อเข้ากับเกียร์อัตโนมัติ CVT 6 สปีด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่